สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ขนมเทียน แป้งที่เขาใส่กะทินะคะ นิ่มแป้งนิ่มนะคะ นี่นะคะก็จะมีไส้ไส้ขนม อันนี้ กะทิหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำตาลปี๊บหนึ่งขีด เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็ แป้งข้าวเหนียว สองขีดครึ่งเนาะ นี่นะคะสองร้อยห้าสิบกรัม เดี๋ยวเราจะมาทำ ค่ะเราก็จะเอากะทิ เทกะทิลงไปเนาะ กล่องเล็กนะคะเพื่อนๆ อันนี้กล่องสิบหกบาทเนี่ย ร้อย ห้าสิบมิลลิลิตรแล้วก็น้ำตาลปิ๊บ หนึ่งขีด แล้วก็จะขยำให้เข้ากันเนาะ ให้ไอ้น้ำตาลกับ กะทิเข้ากัน อันนี้เกลือเทลงไปเลย เนี่ยนะคะ น้ำตาลกับกะทิก็เข้ากันแล้วเนาะ น้ำตาลน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะเทแป้ง ลงไปเลยเนาะ นี่นะคะ สองขีดครึ่ง หรือสอง นวดให้เนียนเลยนะคะ เรานวดเนาะถ้าแป้ง เขาแห้งเนาะ เราก็เติมน้ำได้นะคะ เพราะว่ากะทิมันกล่องเล็กอะเนาะ นี่นะคะเราก็เติมน้ำได้แล้วก็นวด นวดให้เนียนเลยนะคะ นี่นะคะเราก็นวดแป้ง เนียนแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปห่อกันเลยนะคะ จะนิ่มนะคะ นี่นะคะเราก็จะห่อแบบนี้เนาะ นี่นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะห่อ ปั้นเอาไว้ก่อน นี่นะคะเราก็จะเอาน้ำมันมาทากับใบตองเนาะ ชุบ ห่อนี่ค่ะโอ้ยใบตองก็เหี่ยว นี่นะคะ ก็ทำแบบนี้ แล้วก็ ตัด นิดนึง นี่เนาะแล้วก็แย่ลงไป เหน็บเหน็บ นี่นะคะ ก็จะสวยแล้วเราก็จะเอามาใส่ ไว้ ใส่ไว้ในซึ้งเนาะนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะห่อจนเสร็จเลยนะคะ ทั้งไส้เค็มกับไส้หวานเลยเนาะ นี่ค่ะ รับรองนะคะเพื่อนๆ ใบตองเราเล็ก มีแต่ขนม นี่นะคะ เหน็บตรงนี้เข้าไป ส่วนไส้หวานเราก็จะห่อ ห่อนะคะแล้วเราก็จะเอาไม้กลัด ไอ้นั่นไว้เนาะเดี๋ยวมันจำไม่ได้เนาะ นี่นะคะ เราก็จะเอาไม้กลัดตรงนี้ไว้เนาะนี่ เดี๋ยวจะปนกันกับไส้เค็มเนาะอย่างนี้นะคะ นี่นะคะเราก็ห่อเสร็จแล้วเนาะก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรานำไป นึ่งกันเลยค่ะ นึ่งสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะนึ่งนะคะ นึ่งสามสิบนาทีค่ะเดี๋ยวผ่านสามสิบนาทีเดี๋ยวเข้ามาดูเนาะ นี่นะคะขนมเราก็ครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะปิดแก๊สเดี๋ยว ปล่อยให้เย็นเดี๋ยวเรา มาแกะดูเนาะ นี่นะคะขนมเย็นแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูเนาะ อันนี้ไส้หวานนี่นะคะ ไส้เค็ม ยังไม่เย็นดีสักเท่าไหร่นี่นะคะ ดูนี่นะคะ ไส้เค็มเรา ชิม จะชิมดูนะคะว่าแป้งอร่อยเปล่า นิ่มนะคะแป้งอร่อยนี่ ไส้หวานก็จะเยิ้มๆนะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ อย่าลืมไปทำกันนะคะทำง่ายๆเนาะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ